สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอ กาโน่กาแฟ 3 in 1 กาแฟปรุงสำเร็จรูปผสมเห็ดหลินจือนะครับ เป็น 3 in 1 ผสมครีมเทียม เมนูที่นำเสนอเนี่ยเมนูเป็นคู่นะขายเป็นแพ็คคู่นะครับ คู่ สำหรับคนที่เริ่มทาน กาแฟอยากทานกาแฟดำนะครับ ทานกาแฟดำใหม่ๆ ดูว่ากาแฟดำมันขมไป เอากาแฟ 3 in 1 ไปครึ่งซอง กาแฟ 3 in 1 ครึ่งซองผสมกาแฟดำ1ซองก็ได้ หรือว่าอย่างละครึ่งก็ได้ครับ นี่กาแฟ 3 in 1 ผสม ครีมเทียม ผสมน้ำตาล และกาแฟดำเพียวๆผสมเห็ดหลินจือครับ อย่างละครึ่งก็ได้ ซื้อไป2อย่างนะครับ กาแฟดำ1กล่อง มี30ซองนะครับ1ซองเพียวๆ3กรัมนะครับ กาแฟดำผสมเห็ดหลินจือแล้ว กาแฟ 3 in 1 นี้ รสชาติ ผสมเห็ดหลินจือแดงนะครับ20ซอง ชงให้ดูนะครับว่าชงยังไงคนละครึ่งก็คือเนี่ยวันนี้ผม กาแฟ ใส่กาแฟ 3 in 1 ครึ่งซองนะครับ คนละครึ่งครับ กาแฟ 3 in 1 ครึ่งซอง แล้วก็กาแฟดำ1ซอง วันนี้ผมทานเข้มหน่อย1ซองนะครับกาแฟ 3 in 1 ครึ่งซอง อย่างละครึ่งก็ได้หรือว่าใครจะทานหมดก็ได้ ผสมกันไปเลยครับ เพิ่มรสชาติความเข้มข้นนะครับ 1 1ไปเลยก็ได้หรือว่าอย่างละครึ่งก็ได้คนละครึ่งก็ได้ครับ เติมน้ำร้อนเข้าไป รสชาติหอมกรุ่นกาแฟนะครับนี่ผสมกันแล้วครับ กาแฟดำ อย่างละหนึ่งนะครับ ผสมกันไปเลยเมนูเด็ดวันนี้ กาแฟ 3 in 1 ผสมกาแฟดำ บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ไมเกรน แก้อะไรบ้างอ่ะแก้ไมเกรนท้องอืดท้องเฟ้อ ชุดนี้สำหรับมะเร็งกระดูกโดยเฉพาะนะครับเขาใช้เป็น ตำรับยานะครับ สำหรับมะเร็งกระดูกเสริมสร้างมวลกระดูกแก้ไมเกรนแก้ปวด เป็นที่ทราบอยู่ดีแล้วว่า เห็ดหลินจือมีสารออกฤทธิ์ทางยา มากกว่า 150 ชนิดนะครับ กาแฟก็แก้ปวดอยู่แล้ว คาเฟอีนกับกาแฟช่วย แก้ปวด แก้กระษัย กาแฟทรีอินวันผสม เสริมมวลกระดูกนะครับ ขับพิษขับโรคในกระแสเลือด เมื่อนำสองสิ่งมาผสมกัน กลายเป็น ตำรับยา สำหรับ ล้างพิษในกระแสเลือด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อไมเกรน แก้ปวดครับ สำหรับคนที่ขาดกาแฟไม่ได้ ขอแนะนำเลยครับ กาแฟดำ ผสมกาแฟทรีอินวัน เสริมสร้างมวลกระดูกชุดป้องกันมะเร็งกระดูกนะครับ ไม่ขมมาก หัดทานใหม่ๆ หัดทานใหม่ๆ เอากาแฟดำ1ซอง ผสมกาแฟทรีอินวันครึ่งซองก็ได้ครับ หรืออย่างละครึ่งก็ได้ พอ ร่างกายปรับสภาพร่างกายชินแล้วค่อย ทานเพียวๆ กาแฟดำเพียวๆนะครับ กาแฟพันธุ์อาราบิก้า จากที่ราบสูง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ